เมื่อกี้ลืมกดเอามาหยิบหยิบมาหยิบมา เอาพี่หยิบมา
ไม่แม่มีอันนี้ก็
เอาหยิบมาหยิบมาหยิบอันใหญ่มาหยิบมาเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ลืมกด
แม่นี่
อ่าเลขหก แล้วก็เลขอะไรอีก เลขแปด เลขอะไรอีก เลขเก้าโอ้หยิบเหมือนเดิมเลย อ่า เอาไปละโอ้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 
แม่ แม่ ฝันไม่ให้หยิบ นะคะฝันไม่ให้หยิบครับ ฝันไม่หยิบ ไม่ให้หยิบอันนั้นเลย แม่นี่ จริงๆ